ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมานาประจำวันพอดแคสต์
สวัสดีค่ะชานิชยุติค่ะ
สวัสดีค่ะจุฑามาศชัยขวัญงามค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง christian ทำได้ไหม
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในหัวข้อนี้ นั่นก็คืออาจารย์วารุณาถเชื้อหน่ายนะคะ หรืออาจารย์ซิมนั่นเองค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ด้วยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ยินดีต้อนรับค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคำถามแรกของเราคือประเทศไทยเรามีเทศกาลประเพณีและพิธีการต่างๆมากมายค่ะและบางอย่างก็เป็นคำถามสำหรับ christian เองว่าทำได้หรือไม่เช่นสงกรานต์หรือเราจะไปลอยกระทงหรือว่างานศพแบบคนพุทธหรือว่าการไหว้บรรพบุรุษของไทยเชื้อสายจีนนะคะวันนี้อยากให้อาจารย์ให้ความรู้แนะนำพวกเราในการดำเนินชีวิต christian นะคะ แล้วก็หลักการในการพิจารณาว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามนี้ ถ้าถามถึงหลักการนี่นะคะอาจารย์อยากพูดอย่างนี้นะคะว่าที่จริงพวกเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ แล้วเราก็เป็น christian ด้วย ดังนั้นเราจึงเป็น christian ไทย ซึ่งเราเองเนี่ยไม่ควรที่จะแยกตัวเองเนี่ยออกจากสังคม ออกจากประเพณีหรือวัฒนธรรม
ค่ะ
หรือว่าปฏิเสธ ประเพณีเหล่านี้โดยสิ้นเชิงนะคะแต่ขณะเดียวกันนะคะ เราเองก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในความเป็น christian เนี่ย ระวังที่จะต้องไม่ผสมผสานความเชื่อของเรานะคะ กับความเชื่อของศาสนาดั้งเดิมนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะ
อยากจะยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ ขอยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
จากในพระคัมภีร์นะคะ อย่างเช่นในพระคัมภีร์เนี่ย พันธสัญญาเดิมเราจะเห็นว่าพระคัมภีร์เองก็มีการนำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ ของตะวันออกใกล้โบราณ โลกเวลานั้นเนี่ยนะคะบางอย่างเนี่ยมาใช้ในพระคัมภีร์ แต่ว่ามีการให้ความหมายใหม่ ตัวอย่างเช่นในเรื่องของการทำพันธสัญญาใช่ไหมคะ คู่สัญญาเนี่ยสิ่งที่เขาทำกันในโลกโบราณก็คือจะเอาสัตว์มาตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะตัดสัตว์นั้นเนี่ยออกเป็น2ท่อน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นการทำพันธสัญญาผูกพันกันว่าถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะผิด สัญญานี้ฝ่ายนั้นก็จะต้องมีอันเป็นไปเหมือนสัตว์ตัวนี้นะคะแล้วก็เราจะพบว่าในปฐมกาลเองนะคะ พระเจ้าก็ทรงใช้วิธีนี้ค่ะ ในการทำพันธสัญญากับอับราฮัม ดังนั้นเราจะเห็นว่ามันมีการนำวัฒนธรรมของโลกโบราณนะคะ มาใช้แล้วก็ปรับเปลี่ยนความหมายใหม่
อืมค่ะ
หรือถ้าเรายกตัวอย่างอีกอันนึงใกล้เข้ามาเป็นในพันธสัญญาเดิมขอโทษพันธสัญญาใหม่นะคะ
ค่ะ เรื่องใหม่ค่ะ
เราจะเห็นว่าอย่างอัครทูตยอห์นเนี่ยค่ะ เขาก็มีการนำเอาคำศัพท์ใช่ไหมคะของคนกรีกในเวลานั้น อย่างเช่นคำว่าโลกอสเนี่ยนะคะ ที่หมายถึงสิ่งสูงสุด หรือหมายถึง principle of knowledge ในเวลานั้นเนี่ย
ค่ะ
มาใช้ให้หมายถึงพระวาทะ ดังนั้นยอห์นเนี่ยให้ความหมายใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยน ว่าโลกอสเนี่ยหมายถึง พระวาทะที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะ
อืม
หรือแม้แต่นะคะเทศกาลคริสต์มาสหรืออีสเตอร์ที่เราฉลองกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันไม่ใช่มาจากของ christian ทีเดียว แต่ว่าเราเอาเทศกาลฉลองของ
ค่ะ
วันเกิดสุริยเทพนะคะของคนโรมันเนี่ยเอามาฉลองใช้เปลี่ยนใหม่นะคะเป็นฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์นะคะดังนั้นเองเนี่ยอยากหนุนใจเรานะคะว่าเราไม่ควรจะกลัวนะคะที่จะพิจารณาไม่ควรจะกลัวที่จะพิจารณาแต่เราควรที่จะ รู้จักที่จะปรับใช้
ค่ะ
ประเพณีเหล่านี้นะคะอย่างเหมาะสม อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เราอาจจะเข้าใจง่ายๆมากขึ้นนะคะอย่างเช่นอาจารย์เปาโลใช่ไหมคะอาจารย์เปาโลนี่นะคะในสมัยของท่านเนี่ยต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่หัวก้าวหน้านะคะหัวทันสมัยมากนะคะ
อืม
ท่านแนะนำคริสตจักร christian ในคริสตจักรโครินธ์นะคะบอกว่า christian เนี่ยสามารถทานอาหารที่ผ่านการไหว้รูปเคารพแล้วได้นะคะแต่ว่าท่านไม่สนับสนุนให้ christian ในเมืองโครินธ์เนี่ยไปร่วม เคารพบูชารูปเคารพเหล่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าเราเนี่ยรับประทานได้ แต่ว่าอย่าทำให้คนสะดุดถ้ามีคนสะดุดอยู่ในที่นั้นเราไม่ควรรับประทานไม่ใช่ว่ารับประทานไม่ได้แต่เราเห็นแก่คนเหล่านั้นที่อาจจะสะดุดในความเชื่อนะคะ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นเองนะคะ อยากหนุนใจว่า สิ่งที่ christian ควรจะทำนะคะก็คือเราเองอาจจะต้องศึกษาให้รู้จริงๆว่าไอ้ประเพณีเหล่านี้เนี่ยนะคะที่อยู่รอบตัวเราในสังคมในบริบทของคนไทยของเราเนี่ยนะคะเราศึกษาให้รอบคอบก่อน ศึกษาจนรู้ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรหรือเปล่านะคะของประเพณีนี้ที่อาจจะมีความหมายทางศาสนาแฝงอยู่
ค่ะ
ลึกๆนะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น ธูปนะคะที่เรารู้จักกันอาจจะมีความหมายทางศาสนาแฝงอยู่เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิดเราเองอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการจุดธูปนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็อาจจะใช้สัญลักษณ์อย่างอื่นมาแทนได้เช่นเราอาจจะใช้เทียนแทนธูปพร้อมกับกล้าที่จะใส่ความหมายใหม่ลงไปเช่นบางคนก็ให้ความหมายใหม่ของเทียนว่าเทียนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทน
อืม ค่ะ
ความสว่างพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความสว่างของโลกแบบนี้ค่ะอย่างไรก็ตามต้องบอกก่อนนะคะว่าการปรับเปลี่ยน หรือให้ความหมายใหม่แบบนี้ christian บางคนอาจจะไม่สบายใจนะคะ
อืม
แต่ส่วนตัวอาจารย์เองแล้วอาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อให้เราสามารถอยู่ได้อยู่ร่วมได้กับชุมชนของเรา
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยว่า ไอ้ปฏิบัติปรับเปลี่ยนแล้วก็
ปฏิเสธ
ปฏิเสธเนี่ย มันคือยังไงคะอาจารย์ปฏิบัติปรับเปลี่ยนปฏิเสธเนาะใช่ไหม 4 ปที่อาจารย์พูดถึงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
ใช่
เรื่องนี้ยังไงดีคะอาจารย์เราจะเข้าใจเรื่องนี้เพื่อที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็นำไปใช้ได้
ที่จริงเมื่อกี้น้องบลูพูดเนี่ยก็สรุปไปแล้วนะ <laughs> ปฏิบัติก็คือว่าเราก็คืออย่างนี้ก่อนเราคิดก่อนนะคะว่าเราเนี่ยจะไม่ปฏิเสธประเพณีใดๆอย่างสิ้นเชิงนะคะแต่ขณะเดียวกันเราก็จะไม่ผสมผสานความเชื่อของศาสนาดั้งเดิมนะคะ ทีนี้เราก็เองอาจจะต้องเวลาที่เรามาปรับ หรือเปลี่ยนเนี่ยเราเองเป็นการให้ความหมายใหม่นะคะเหมือนอย่างในตอนต้นที่แนะนำไปแล้วใช่ไหมคะว่าอย่างคริสต์มาสเองเนี่ยมันก็เอามาจากประเพณีของ ศาสนาโรมันเลยด้วยซ้ำไปแต่เรามาปรับเปลี่ยนให้ความหมายใหม่นะคะดังนั้นเอง christian ควรที่จะมีใจกล้านะคะแล้วก็ต้องทำการศึกษาสักนิดนึงว่ามันมีองค์ประกอบใดบ้างนะคะของประเพณีนั้นๆนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะแล้วก็ เพื่อที่ว่าเราจะปรับแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเนี่ยขัดต่อหลักข้อเชื่อของเราอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราเองก็อยากจะอยู่ในชุมชนอยากเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาจุดยืนความเชื่อของเราเรียนเชื่อว่าพวกเราเนี่ย โดยสามัญสำนึกโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเนี่ยจะช่วยให้เราที่จะรู้ว่าจะต้องทำยังไงได้อย่างแน่นอนนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์หนุนใจคุณผู้ฟังสั้นๆหน่อยค่ะที่กำลังประสบปัญหาในการเลือกที่จะทำหรือไม่ทำบางอย่างนะคะเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ เพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจในจุดยืนการเป็น christian เพื่อที่จะแบบทำตัวปฏิบัติตัวได้ถูกต้องด้วยค่ะ
จะอยากหนุนใจอย่างนี้นะคะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราเป็น christian นะคะเวลาเราเจอว่าเราจะต้องไปร่วมงานได้หรือไม่เนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่นะคะเราก็อาจจะ มีทางออกได้มากกว่านะคะ ขอพระเจ้านำขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำนะคะให้เราเนี่ยที่จะมีใจกล้าหาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่หรือเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยค่ะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรานะคะโดยที่เรามีใจกล้าหาญในการที่จะ communicate หรือว่าสื่อสารกับทางหน่วยงานนั้นๆในหน้าที่การงานที่เราทำอยู่นะคะว่าเราทำได้อะไรบ้างที่เราทำได้และอะไรที่เราทำไม่ได้ ซึ่งอันนี้อาจารย์คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพื่อที่เราจะบอกแล้วก็ประกาศกับชุมชนหรือว่าที่ทำงานที่เราทำอยู่นะคะว่า christian เนี่ยยินดีที่จะมีส่วนในชุมชนแต่ขณะเดียวกัน christian ก็มี หลักข้อเชื่อของเรานะคะที่เรายึดถือแล้วก็ปฏิบัติตาม ซึ่งไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องให้เกียรติถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราตลอดเวลา ดังนั้นก็อยากจะหนุนใจนะคะ ซึ่งหลักการง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตในชุมชนกับสังคมที่เราอยู่ได้อย่างมีสันติสุขนะคะ เขาก็จะรักเรานะคะ เรารักเขาเขาก็รักเราด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวนี้หลายๆที่นะคะ
ค่ะ
หลายๆหน่วยงานหลายๆชุมชนเนี่ยเขาก็ให้เกียรตินะคะ christian แล้วก็เข้าใจ จุดยืนของเรามากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะๆมากเลยนะคะ
ค่ะ
ลองดูนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ได้รับข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ความรู้ใหม่ๆจากอาจารย์ซิมนะคะ ยังไงคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ายังอยู่ในหัวข้อเดิมค่ะ christian ทำได้ไหม ในช่วงท้ายคลิปวันนี้นะคะ เราก็อยากจะแนะนำหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากทางมานาประจำวันนะคะ นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า
รักษาความเชื่อค่ะ หนังสือเล่มนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะคะ ที่จะช่วยให้คุณได้ทบทวนความเชื่อในการติดตามพระเยซูและติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้น เช่นคำถามคุณจะยอมทำมากแค่ไหนเพื่อจะติดตามพระเยซู ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นคำพยานเป็นประสบการณ์เป็นการบอกเล่าจากประสบการณ์ของคนคนหนึ่งที่เกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างเคร่งในขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆอะค่ะ เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ซึ่งเขาก็เล่าถึงความยากลำบากแล้วก็จุดยืนการเป็น christian ของเขา แล้วก็การปฏิบัติตัวกับคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่ได้เป็น christian นะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยค่ะหนังสือเล่มนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นในราคาแค่ 40 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ คุณผู้ฟังสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทาง Line ID @thaiodb นะคะ และทาง Facebook มานาประจำวันได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ